ไอ้ความเชื่อที่ว่าคบกันไปเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเขาได้ ไอ้ความเชื่อที่ว่าเฮ้ยฉันเอาอยู่ว่ะ จากความผิดหวังครั้งนี้ฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง สิ่งที่มันจะเปลี่ยนความผิดหวังในชีวิตของเราเนี่ยไปต่อข้างหน้าได้ คือการเปลี่ยนความผิดหวังเป็นการเรียนรู้ คือทุกครั้งที่คุณผิดหวังนะคะ ให้คุณเลือกที่จะถามตัวเองว่าจากความผิดหวังครั้งนี้ ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง ครูแซมมี่เนี่ยเคยมีแฟนที่ติดบุหรี่มาก ตลอดเวลาที่คบกันนะคะ ครูแซมมี่ทุกข์ทรมานกับกลิ่นควันบุหรี่ และสุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันในที่สุด ตอนที่เลิกกันเนี่ยครูแซมมี่ผิดหวังแล้วก็เสียใจมาก แต่ครูแซมมี่ก็ถามตัวเองว่าเฮ้ย จากความผิดหวังครั้งนี้จากความล้มเหลวในความรักครั้งนี้ฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง อ๋อ ฉันเรียนรู้ว่าไอ้ความเชื่อที่ว่าคบกันไปเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเขาได้ ไอ้ความเชื่อที่ว่าเฮ้ยฉันเอาอยู่ว่ะ เฮ้ยความเชื่อพวกนี้นี่มันใช้ไม่ได้ มันเป็นความเชื่อที่ผิด อ๋อถ้าอย่างนั้นนะครั้งต่อไป เราจะต้องยกเลิกความเชื่อนี้ เราต้องไม่ใช้ความเชื่อนี้โดยเด็ดขาด นี่คือหนึ่งสิ่งแล้วนะคะ ที่ครูแซมมี่ได้เรียนรู้ข้อต่อไป อ๋อ จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันล้มเหลวเนี่ย มันสอนให้ฉันได้รู้ว่า จริงๆแล้วฉันต้องการผู้ชายแบบไหนกันแน่ ผู้ชายแบบไหนกันแน่ที่เข้ามาในชีวิตฉันแล้วมันจะทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข อ๋อ ฉันต้องการผู้ชายที่สุขภาพดี ดูแลตัวเอง และไม่ติดสารเสพติดใดๆทั้งสิ้น เป็นอิสระต่อทุกสารเสพติด สิ่งเหล่านี้นะคะ ครูแซมมี่สามารถใช้มันนะคะ เป็นริสในการสร้างมาตรฐานคู่ของตัวเองว่า ต่อไปฉันต้องการผู้ชายแบบไหน ที่จะเข้ามาอยู่ในโลกของฉันได้บ้าง เพราะฉะนั้นความล้มเหลวครั้งนี้มันก็เหมือนทองคำที่ครูแซมมี่จะใช้มันให้ครูแซมมี่สำเร็จได้ในครั้งต่อไป คุณรู้ไหมคะว่าโทมัส อันวา เอดิสัน คนที่คิดค้นหลอดไฟคนแรกของโลกเนี่ย กว่าที่เขาจะทำสำเร็จนะทุกคน เขาผลิตหลอดไฟไปเป็นหมื่นกว่าหลอด กว่าเขาจะเจอหลอดที่ใช่หลอดหนึ่ง แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาล้มเหลวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือเขาไม่ได้เรียกมันว่าความล้มเหลวค่ะ เขาเรียกมันว่ากระบวนการเรียนรู้ เรียนรู้จากการพลาดครั้งที่1เพื่อที่จะมาทำครั้งที่2เรียนรู้จากการพลาดครั้งที่1 2เพื่อที่จะมาทำครั้งที่3เรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆเป็น 9,000 กว่าครั้งเพื่อที่จะสร้างหลอดไฟที่ใช่เพียงหลอดเดียวดังนั้นนะคะนี่คือความแตกต่าง ถ้าคุณยังไม่ล้มเลิกนั่นแปลว่าคุณยังไม่ล้มเหลว และเพียงเท่านี้นะคะชีวิตของคุณก็จะมีแต่การเรียนรู้และความสำเร็จเพียงเท่านั้น สำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวความรู้ดีๆประมาณนี้แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะคุณอยู่กับครูแซมมี่ที่เกาะแกรนคานาเรียทางใต้ของสเปนครูแซมมี่มาเยี่ยมครอบครัวของสามีครูแซมมี่จะพาทุกคนนะคะมาทัวร์บ้านของครอบครัวสามีนะคะและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูและกดติดตามเพจครูแซมมี่เออร์นันเดสจำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาดถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ